สำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวจะมาถาม หมอฟอร์ดนะครับ ก่อนอื่นต้องขอแนะนำก่อนว่า หมอฟอร์ดนี่ก็ เปรียบเสมือนลูกศิษย์คนหนึ่งของผมนะครับ เพราะว่าผมก็ได้สอน สมัยเรียนมัธยมเนาะ
ใช่
นะครับ แล้วก็ เป็น คนเลี้ยงควายนะครับ ที่ วันนี้จะมา เอาง่ายก็คือมาขอความรู้นะครับ ในเรื่องของการดูแลควายการ รักษาการ วิธีการพัฒนา
ครับ สวัสดีครับ ผมนายชนาธิปพิมพ์ดวงศรีครับ ชื่อเล่นชื่อฟอร์ดครับ ก็จบจากโรงเรียนหนองหานวิทยานะครับ ก็มีครูเกมนะครับ สอนช่วง มัธยมต้นครับ แล้วก็พอผมจบม.6 ผมก็ อยาก ที่จะเรียน เกี่ยวกับสัตว์ที่ตัวเองเลี้ยงก็คือสัตว์ใหญ่นะครับวัวควายอะไรที่ผมได้ทำ ก็ตอนนี้ก็เรียนอยู่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์ครับ สาขาเทคโนโลยีการผลิตสัตว์ครับคณะเทคโนโลยีการเกษตรครับ
ทีนี้ ขอเข้าเรื่องเลยนะครับสำหรับ เอาเรื่องแรกก่อนก็คือการ ผสมเทียม
ครับ
หลายคนนี่มีปัญหาการผสมเทียมว่า เขา มีปัญหาในเรื่องของการผสมไม่ติดบ้างการ จับสัตว์ไม่ถูกหรืออะไรยังไง ช่วงเวลาที่เราควรผสมเทียม คือช่วงไหน
ครับ สำหรับ อันนี้ต้องขอแยกก่อนนะครับ ก็จะเป็นขอวัวก่อนแล้วกัน
วัวก่อน
ถ้าเป็นวัวนะครับวัวก็ จะขึ้นถ้าสมมุติว่าวัวเราเห็น ตอนเช้านะครับเขาร้องกระวนกระวาย หรือว่าไล่ปีนตัวอื่นนะครับก็ให้เกษตรกรนะครับ สังเกตดูว่า ลักษณะอาการแบบเนี้ย เขาเริ่มหายไปในช่วงตอน เวลาเท่าไหร่มันอาจจะเป็นประมาณ6 โมงแล้วมันอาจจะมานิ่งประมาณช่วงบ่ายๆช่วงเย็นๆนะครับ
หกโมงเช้า
หมอ ใช่ครับ แล้วหมอที่เขาจะถามเนี่ยเขาจะถาม คือ ว่ามันนิ่งตอนไหนนิ่งตอนกี่โมงเพราะว่าหมอเขาจะได้นับเวลา ผสมถูกครับ สำหรับ การที่นิ่งแล้วใช่ไหมครับ วัวนะสำหรับวัวที่นิ่งประมาณบ่ายสามอย่างเงี้ย หมอเขาก็จะนับไปผสมวันต่อไปประมาณบ่ายสามเหมือนกันครับเขาจะนับประมาณ24 ชั่วโมงประมาณ24 12 ชั่วโมงครับ
อันนี้ขอให้เราทราบข้อมูลก่อนว่ามันเริ่มเป็นสัตว์ตอนไหน
ใช่ครับ
เราก็แจ้งหมอไป แล้วหมอเขาก็จะแนะนำอีกครั้งหนึ่งว่า
ใช่ครับ
ควรผสมจริงหรือผสมเทียมอะไรยังไงตอนไหนใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ทีนี้ วัวเสร็จแล้วลองมา เรื่องของควาย
ครับ วาย ควายเนี่ย ไข่เขาจะตกช้ากว่าวัวก็จะเลทออกไปประมาณวันที่3ถึงวันที่4ครับไข่เขาจะตกช้ากว่าวัวนิดนึง สมมุติว่าควายเขาเริ่มแสดงอาการเป็นสัด ประมาณวันที่1ประมาณ6 โมงอย่างเงี้ยครับ มันอาจจะนิ่งประมาณ ตอนเย็นก็ได้ตอนเย็นของวันที่1ก็ได้หรือว่าตอนเช้าของวันที่2ก็ได้ครับ ก็คือ กว่ามันจะนิ่งก็ประมาณ1วันเต็มๆครับประมาณนี้สำหรับควายที่ให้ลูกแล้ว แล้วก็ เวลาหมอเขาจะถาม ว่าควายนิ่งตอนไหนเนี่ย เกษตรกรก็ต้องตอบหมอให้ได้นะครับว่า มันนิ่งช่วง ตอนไหนมันขึ้นตอนไหนอย่างเงี้ยครับเขาจะได้กะเวลาถูก
คำว่านิ่งนี่คือ เขาจะมีอาการยังไงครับนิ่ง
นิ่งก็คือ มันจะต่างจากตอนที่มันแสดงอาการขึ้นสัดใช่ไหมครับขึ้นสัดมันก็จะมีการร้องกระวนกระวายไล่ขึ้นโคมตัวอื่น พอนิ่งปุ๊บอาการพวกนี้มันก็จะหายไปมันก็จะยืนอยู่เฉยๆแล้วเวลาตัวอื่นเดินเข้ามาใกล้ๆครับมาดมอวัยวะเพศเขาเขาก็จะยกหาง ไม่แบบไม่เดินหนีอะไรประมาณนี้
หรือเป็นตัวผู้ก็แล้วแต่เขาจะยืนนิ่ง
ใช่ครับอัน
เพราะว่าที่เคยสังเกตก็คือถ้าเขาเริ่มเป็นนี่เขาจะยังไม่นิ่งถ้ามีตัวอื่นมาดมหรือว่าอะไรนี่เขาจะ
ใช่
วิ่งหนีหรือว่าสะบัดหนี
ใช่ครับ
แต่ถ้ามีมาดมแล้วยืนนิ่งนี่ก็คือถือว่านิ่งแล้ว
ใช่ครับให้เริ่มนับชั่วโมงนั้นเป็นชั่วโมงที่หนึ่งเลยครับ
เป็นชั่วโมงที่หนึ่งแล้วนับไปอีกประมาณ
ควายจะนับ ผสมได้ประมาณชั่วโมงที่22ถึง30
22 ถึง 30
ใช่
นะครับ 22
ถ้า 30ก็จะโอเคพอดี
อันนี้หมายถึงผสมเทียม
ใช่ครับ
แต่ถ้าผสมจริงก็
ถ้าผสมจริงปุ๊บยืนนิ่งตอนไหนก็คือขนไปเลยถ้าสมมุติว่าเป็น แสดงอาการสัดประมาณตอนเช้าตอนเย็นนิ่งก็ตัวผู้ขึ้นได้เลยครับ เพราะว่า
อันนี้คืออาการของควาย
ใช่ครับเพราะว่าน้ำเชื้อตัวผู้มันจะเยอะมันอยู่ได้หลายวัน
แต่ถ้า ยังไม่นิ่ง ก็อย่าเพิ่งนับ
ใช่ครับ
แล้วก็นิ่งปุ๊บไม่ใช่ว่าจะไปผสมเทียมเลย
ใช่
อันนี้โอกาสติดยาก
ใช่ครับก็เหมือนกับเสี่ยงดวงเหมือนกัน
เสี่ยงดวงนะครับ อันนี้ หมอฟอร์ดนี่ ผสมเทียมเอาควายก่อน
<laughs> ครับ
ที่ผสมมาทั้งหมดกี่แม่ที่ผสมแล้วประสบความสำเร็จหมายถึงว่า ติดจนคลอดอะไรอย่างนี้
อ๋อ ถ้าภายในฟาร์มก็ผสมไว้ทั้งหมด3ตัวนะครับที่ผสมเองก็จะมีตัวที่ออกแล้วที่อยู่ด้านหลังก็จะเป็นลูกกึ่งแพรวาฟาร์มนะครับสำหรับตัวที่2ก็จะเป็นแม่ ฟ้าใสนะครับ ที่กำหนดคลอดประมาณสิ้นเดือนนี้ แล้วก็ตัวล่าสุดก็เป็นแม่แหวนพลอยครับ ที่อายุครรภ์ประมาณ 3 เดือน ก็แก้ปัญหามาเกือบปีเหมือนกันปีกว่า
คือที่ติดนี่คือผสมครั้งเดียวหรือว่า
ครั้งเดียวครับ
ครั้งเดียวติดเลย
ใช่ครับ
นะครับ นี่นะครับก็คือ การหลักการผสมเทียมถ้าเรารู้นี่ มันก็มีโอกาสที่จะ ติดง่าย
ใช่
ถ้าเรารู้วิธีการนับหรือบางคนนี่ยังไม่รู้เขาก็จะ ขึ้นปุ๊บเขาก็ โทรตามหมอแต่ว่าก็มีเขาก็บอกว่ามีหมอบางคนที่
โทรตาม
เขาไปทำเพียงเพราะว่าเขาอยากได้ตังค์
ใช่ครับ
เขาไม่สนว่าจะติดหรือไม่ติดเขา ไปอย่างเดียวหมายถึงว่า
ใช่ครับ
ไปทำเพื่อเอาตังค์ไว้ก่อน
ใช่แล้วรอบสองรอบสามอะไรเขาก็ค่อยว่ากันอีกทีก็ประมาณ
แล้วการทำแบบนี้นี่มันมีความเสี่ยงไหมครับหมายถึงว่าการที่เขาไปผสมเทียมแบบแล้วถ้าเกิดมันไม่ติด
ครับ
มันมีผลต่อ มดลูกหรือว่า อะไรของควายหรือวัวไหม
อืม ถ้าผสมในถ้าผสมครั้งแรกใช่ไหมครับแล้วมันไม่ติดเนี่ย มดลูก ในรอบต่อไปมดลูกก็ยังปกติอยู่เพราะว่าถ้าหมอคนนั้นไม่ได้สอด สอดปืนผสมเทียมครับแรงเกินไปที่มันไปขูดมดลูกผนังมดลูกเกินไปครับมันก็ยังปกติอยู่ แต่ถ้าผสมแล้ว หมอเขาไปแบบ ไปสะกิดโดนผนังมดลูกอะไรแรงๆแล้วมันเกิดเป็นแผลข้างในอะครับมันก็จะเกิดการมดลูกอักเสบเหมือนกัน
ก็ต้องไป รักษามดลูก
ก็ต้องไปรักษา
แล้ว
ต่ออีกเป็นเดือน
แล้วค่อยมาผสมใหม่
ใช่ครับ ก็จะเสียเวลาไปอีก
แล้วทีนี้ ผ่านไปแล้วเรื่องการผสมเทียมทีนี้การดูแลรักษาหมายถึงว่า เวลาสัตว์ป่วย
ครับ
วัวหรือควายป่วยเป็นโรคต่างๆเรามีวิธีการ ป้องกันหรือว่ารักษายังไงบ้าง
อืม ครับสำหรับก็ แนวทางการป้องกันนะครับเอาอันดับต้นๆพื้นฐานก่อนเลยเนาะก็ การป้องกันก็คือ ให้ ศึกษาเกี่ยวกับว่าอ่ะสมมุติวัว มันจะมีโรค lumpy skin ใช่ไหมครับ เราก็ต้องทำวัคซีนไว้ก่อนเพราะว่าป้องกัน หนึ่งทำวัคซีนแล้วมันก็อาจจะเกิดได้แต่ว่ามันก็จะไม่รุนแรงครับ มันก็จะพอรักษา
ช่วยบรรเทา
ช่วยบรรเทาได้ครับ แล้วก็ในควายก็จะมีพวกโรคคอบวมแล้วก็ปากเท้าเปื่อยครับ ก็ให้ทำวัคซีนไว้เหมือนกันเพราะมันก็จะได้ช่วยลดความรุนแรงของโรคลงครับ แล้วก็หลักๆก็คือ การจัดการฟาร์มที่ดีครับก็เป็นพื้นฐานเหมือนกัน ฟาร์ม สะอาด สะอาดนิดนึงประมาณนี้ไม่แฉะขี้ตมนอนตมเกินไปครับ
ครับนี่ก็เป็นวิธีการป้องกัน
ครับ
นะครับใน โรคเกี่ยวกับ วัวเกี่ยวกับควาย
ใช่
นะครับ วัคซีนนี่เราทำยังไงหมายถึงว่าเราฉีดช่วงไหนอะไรยังไง
อ๋อ สำหรับ lumpy skin ใช่ไหมครับเขาก็จะมาช่วงฤดูฝนเนาะถ้าเป็นวัว เราก็ต้องทำวัคซีน lumpy อ่ะ ก่อนเข้าช่วงฤดูฝนครับ เราก็สมมุติว่า หลังจากหน้าร้อนมาแล้วจะเข้าหน้าฝนปุ๊บเราก็ทำวัคซีน lumpy skin ไว้เลยสำหรับวัวสำหรับคอบวมเหมือนกันนะครับในควาย คอบวมก็จะ ช่วง หน้าฝนหรือเปล่าหน้าฝนปลายฝนต้นหนาวก็จะมีคอบวมแล้วก็พวกปากเท้าเปื่อยเนี่ยก็จะมาช่วงหน้าฝนครับ
เราก็ไปติดต่อขอวัคซีนจาก
จากกรมปศุสัตว์ได้เลยครับไปติดต่อ
กรมปศุสัตว์อำเภอ
ใช่ขอได้ฟรีครับ
โอเคครับอันนี้ก็เป็นวิธีการ
ครับ
ป้องกันนะครับโรค
ใช่
ในวัวในควายนะครับเพราะว่า เป็นถึงขั้นรุนแรงก็คือ ตาย
ใช่ครับ
นะครับ
คอบวมเนี่ย เป็นแล้วปุ๊บประมาณ3-4 วันตายได้
แป๊บเดียว
ครับแป๊บเดียวคอบวม
นะครับเพราะฉะนั้นต้องสังเกตให้ดี อาการจะเป็นลักษณะไหนครับคอบวม
คอบวมก็ จะมีอาการบวมบริเวณคอนะครับมันก็จะบวมกว่าปกติเลย ครับ
เห็นชัดเจน
ครับแล้วก็จมูกแห้ง ก็จะมีจมูกแห้งปุ๊บไม่มีต่อมเหงื่อแล้วก็จะมีขี้มูกเพราะว่าโรคพวกเนี้ยมันจะมาพร้อมกับพวก อาการไข้ถ้าไข้ปุ๊บให้ ฉีดรักษาเลยโทรเรียกหมอเลย
อันนี้ก็เป็นวิธีการ ป้องกันเนาะ
ครับ
นะครับ ทีนี้หลังจากที่ผ่านการวิธีการป้องกันแล้ว มันมี เกษตรกรหรือว่าพี่น้องที่เขาเลี้ยงวัวเลี้ยงควายนี่เขาอยากรู้วิธีการก็คือการ ถ่ายพยาธิ
ครับ
ให้กับวัวกับควายว่า บางคนเขาอาจจะทราบว่า ทำยังไงทำระยะเวลาไหนหรือว่าใช้อะไร ถ่ายพยาธิบ้างหมายถึงว่าใช้ตัวยาตัวไหนบ้างอย่างเงี้ยเดี๋ยวให้หมอฟอร์ดช่วยอธิบาย
ก็ต้องขอบอกเกษตรกรไว้อย่างนี้นะครับการถ่ายพยาธิเนี่ยไม่มีการถ่ายพยาธิยาชุดเล็กและถ่ายพยาธิชุดใหญ่นะครับเพราะว่าอันนี้มันไม่มีในที่เรียนมา <laughs> แล้วก็ตามที่สัตวแพทย์บอกก็คือไม่มีชุดเล็กชุดใหญ่ครับในการถ่ายพยาธิอันนี้ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับ
หมายถึงว่าที่เรียนมาในศาสตร์การเรียนนี่ไม่มีมีแต่ว่าเรามาพูดกันเฉยๆ
ใช่
เรามาพูดกัน
ว่าอันนี้ชุดเล็กอันนี้ชุดใหญ่ตกเอาจริงๆมันไม่มีครับ
ครับ
สำหรับการถ่ายพยาธินะครับสำหรับควายน้อยเลยควายน้อยเนี่ยจะเริ่มใช้อเวนเทลก็คือ เป็นยาถ่ายพยาธิชนิดหนึ่งนะครับอเวนเทล ก็จะกรอกได้ในช่วงอายุประมาณ2 เดือน2 เดือนถึง3 เดือนครับก็กรอกอเวนเทลได้
ปริมาณเท่าไหร่ครับปริมาณ
อเวนเทลจะอยู่ที่ 1ต่อ50กิโลหรือเปล่า
เอาตัว น้ำหนักเขาเป็นเกณฑ์
ใช่ครับเราต้องเอาตัวน้ำหนักของ ควายเป็นเกณฑ์แล้วก็บวกกับ มิลลิกรัมของยาว่ามัน1ต่อเท่าไหร่อย่างเงี้ยแล้วเราก็ต้องคำนวณอีกทีครับ
เอาง่ายคือ1 ซีซี กับ50กิโลประมาณนี้
ใช่ครับ
ส่วนน้ำหนักเราก็ถ้าเราไม่มีเครื่องชั่งหรืออะไรก็ ลองคาดเดา
ใช่ลองคาดเดา
เอา ก็คือเอาเข้าปาก
ครับผสมกับน้ำครับผสมกับน้ำแล้วก็ฉีดเข้าปาก ฉีดเข้าประมาณตรงกราม
ครับ
ครับฉีดเข้ากราม สำหรับควายน้อยครับ
อันนี้หมายถึงตัวยาอะเบนเทล
อะเบนเทล
ครับ มีอีกไหมครับยาถ่ายพยาธิอีก
แล้วก็ในช่วงลูกควายที่อายุ ประมาณ5เดือน5เดือนขึ้นไปหรือว่าเป็น ควายที่ โตแล้วก็จะใช้พวก ไอโวเมกเอฟที่ฉีดใต้ผิวหนังครับ
ไอโบแม็ก
ยาตัวนี้ก็จะใช้1 ซีซีต่อ50กิโลกรัมครับ
เหมือนกันตัวนี้มันช่วย
ใช่ ก็ช่วยถ่ายพยาธิภายนอกภายนอกแล้วก็ภายในได้ครับ
ครับ อันนี้เป็นแบบฉีดแล้วไม่ใช่แบบกรอบ
ใช่ครับ แบบฉีด
ไอโบแม็กเอฟ
ก็แนะนำให้ ปีหนึ่งจะทำอยู่ประมาณ2ครั้งครับทำทุก6เดือน
ทำทุก6 เดือนนะครับ
ใช่ Ivomec F
เอาแล้วหลายคนเขาถามว่า ถ่ายพยาธิ
ครับ
มันช่วยอะไรบ้าง การถ่ายพยาธิของวัวของควายนี่มันช่วยอะไรเราบ้าง ช่วยอะไรตัวสัตว์บ้าง
ในการถ่ายพยาธิเลยก็คือ เราจะเห็นวัวควายที่ไม่ได้ถ่ายพยาธิมันก็จะมีพวกไข่เหาใช่ไหมครับตามตรงคอ ถ้าเราฉีด ถ่ายพยาธิเข้าไปปุ๊บไอ้พวกนี้มันก็จะค่อยๆหลุดออกไปนะครับบางตัวที่เป็นพยาธิจ๋าเลยมันก็จะมีพวก ร่างกายที่ผอมเห็นกระดูกอะไรพวกเนี้ยเวลาที่เราฉีดถ่ายพยาธิไปปุ๊บแล้วเราฉีด แล้วก็อีก21วันอย่างเงี้ยเราฉีดยาบำรุงเข้าไปแล้วก็ให้หญ้าเขาที่มันพอเหมาะ เขาก็จะกินในปริมาณที่คงที่หรือว่าตามที่เขากินได้ครับมันก็จะค่อยๆอ้วนสมบูรณ์ขึ้น
อันนี้คือ ประโยชน์
ใช่
ของการ ถ่ายพยาธิ
ครับ
นะครับ แล้วอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอยากรู้ก็คือการเรื่องของการบำรุง
ครับ
บางคนถามว่าเลี้ยงยังไงให้มันอ้วนให้มัน
อืม
ตัวมีเนื้อมีหนังหรือว่า ให้มันดูสมบูรณ์ตลอดเวลาอันนี้
อ๋อ
มีวิธีการที่จะแนะนำยังไงบ้าง
ครับ สำหรับ ก็ต้องบอกเกษตรกรไว้อย่างนี้นะครับก็ ผม อยากให้หญ้าเป็นยาเหมือนกัน <laughs> อยากให้เกษตรกรคิดว่าหญ้าเนี่ยก็ควรจะเป็นยาสำหรับวัวควายนะครับ ถ้าเรามีหญ้าเยอะๆให้เขาเนี่ย เขาก็จะกินอร่อยเขาก็จะอ้วนท้วมสมบูรณ์บวกกับที่เราถ่ายพยาธิเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ
เหมือนกับคนเราเนี่ยกินอาหารเสริมกินอะไรเข้าไปอย่างนี้
ครับ ใช่
แต่ว่ายิ่งเอาง่ายๆก็คือยิ่งกินมาก
ครับ
ก็ยิ่งตัวใหญ่มาก
ครับเขาก็ยิ่งอ้วนอ้วน
แต่ แล้วก็วิธีการเลี้ยงมีผลไหม
ใหญ่
ในเขาเรียกว่าอะไร วิธีการเลี้ยงนี่มีผลที่จะทำให้เขาตัวอ้วนตัวอะไรไหมหมายถึงว่าเวลาปล่อยหรือว่าเพราะว่าบางคน อย่าง ชาวบ้านหรือว่าอะไรที่เขายังไม่รู้นี่บางครั้ง เขาก็ปล่อยทั้งวันอะไรอย่างนี้
อืม ครับ
ปล่อยหากินทั้งวัน
ก็การเลี้ยงของทุกคอกเขาก็จะแตกต่างกันไปใช่ไหมครับแต่สำหรับ ที่พิมพ์ดวงศรีฟาร์มก็จะให้กินตอนเช้า ก็จะมีหญ้า หัวอาหาร ที่ช่วยเสริมนะครับแล้วก็ช่วง หลังจากตอนเช้าแล้ว เราให้พวกนี้เสร็จปุ๊บเราก็จะปล่อยเขาจนถึงบ่าย3-4 โมงเลยครับแล้วค่อยมาปล่อยเขาออกไปข้างนอกเพราะว่าถ้าควายยิ่งพักผ่อนหรือว่านอนช่วงกลางวันเนี่ยมันจะทำให้เขาผ่อนคลายมันจะ ทำให้เขาแบบอ้วนอ้วนอ้วนขึ้นครับ
ก็เหมือนคนเราถ้ากินแล้วได้นอนพักกลางวันก็
ใช่ กินแล้วก็นอน
จะอ้วนจะสมบูรณ์
ใช่ครับ
แต่ว่าถ้ากินเสร็จแล้วไปทำงานหรือว่าไปเดินอะไรต่างๆนี่มันก็
ใช่ มันก็ไม่อ้วนสักที
จะเป็นการเหมือนกับว่าชดเชยพลังงานไป
ใช่ครับ
เรากินมาเท่านี้แล้วเราก็ไปทำงานมันก็เป็นการหักล้าง
ครับ ใช่
แต่ถ้า เรายิ่งกินแล้วเรายิ่งพักผ่อนไม่ทำอะไรมันก็จะ สมบูรณ์
สมบูรณ์อ้วนเต็ม
อันนี้คือวิธีการนะครับแล้วเรื่องหญ้า เรา ให้กินหญ้าอะไรก็ได้หรือว่าหญ้าที่เขา เน้นการมี สารอาหารสักนิดนึงอย่างนี้
อืม ครับ สำหรับหญ้า เกษตรกรก็สามารถเลือกได้ทั่วไปเลยครับว่าจะเป็น หญ้าอะไร เพราะว่าเอาตามที่เกษตรกรสะดวกดีกว่าเนาะเพราะว่าหญ้าทุกชนิดสำหรับควายควายมันก็กินเกือบทั้งหมดนะครับ แต่ถ้าอยากให้มีโปรตีนที่เพิ่มเข้ามาก็จะเป็นพวก แพงโกล่าหรือว่าเนเปียนะครับ ครับพวกนี้ก็จะมีโปรตีนที่สูงขึ้นมา
เอาง่ายๆก็คือ ก็ให้กินหญ้าอะไรก็ได้แหละแต่ว่าถ้าอยากให้ดีขึ้นมานิดนึงให้มีสารอาหารก็เลือกหญ้าที่เขาให้พลังงานด้านโปรตีน
ครับ ครับ ใช่
อย่างเช่นแพงโกล่า เนเปียหรืออะไรต่างๆอันนี้ก็ถามว่ามีส่วนไหมมันก็มีเนาะ
ใช่ครับ มีครับ
นะครับเพราะว่าหญ้าบางตัวมันก็ เหมือนกับกินไปพออิ่มเหมือนกับเรากินข้าวหรือกินอะไรไปไม่มี
ใช่
อาหารครบห้าหมู่มันก็เหมือนกินไปให้มันอิ่มเฉยๆ
ใช่ครับ
นะครับมันก็ไม่ไอ้นี่อันนี้คือ วิธีการ นะครับ วิธีการเป็นเขาเรียกว่าเป็นเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆ
ใช่
ให้กับคน ที่จะเลี้ยงควายให้เขามารู้
ครับ
วิธีการ เขาเลี้ยงไงมันถึงอ้วนมันถึงอันนี้นะครับ แล้วก็ มันก็จะช่วยประหยัดเวลา เพราะว่า
ใช่
เราเลี้ยงแล้วเราเอามา เข้าคอก ตอนกลางวันนี่
ครับ
มันก็ ทำให้เรามีเวลาไปทำอย่างอื่น นะครับ
ใช่
แต่ว่าบางที่มันก็ใช่เนาะมันก็ บริบทแต่ละที่มันก็ไม่เหมือนกัน เพราะว่าบางคนก็อาจจะไม่มีหญ้าหรือไม่มีพื้นที่อะไร นะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่ง หลายคนบอกว่า กินแล้วให้เล่นน้ำหรือให้นอนน้ำอันนี้มีส่วนไหมหรือว่ายังไงครับ
อ๋อก็ เป็นไปได้ก็ให้เขาออกไปผ่อนคลายก่อนดีกว่าครับแล้วค่อยกลับเข้ามากิน ก็ให้ออกไปนอนน้ำออกไปเดินเล่นเล็มหญ้าอะไรก่อนแล้วก็ เราก็เตรียมหญ้าที่เราไปตัดมาแล้วก็หัวอาหารไว้ที่รางดีกว่าครับ ก็จะเสริมเขาอีกในระดับหนึ่ง
เป็นการให้เขาได้ผ่อนคลาย
ใช่
ให้เขาได้ คลายเครียดเอาง่ายๆคลายเครียดไม่ให้เครียดถ้า
ครับ
ให้อยู่แต่คอกหรืออะไรมันก็ เกิดความเครียดเนาะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสัตว์หรือคนเรานี่แหละ เอาเรื่องสุดท้าย อยากสอบถาม เรื่องของการ อันนี้เผื่
ครับ
อไว้เผื่อมีคนสนใจ ที่จะอยากพาควายไปเดินสนาม
อืม
หรือว่าคนที่เขาไม่เคยไปเลยแล้วอยู่ดีวันหนึ่งเขาอยากเอาไป
ครับ
อย่างนี้ก็ มีวิธีการเตรียมตัวยังไงควายตัวนั้นเราต้องเลี้ยงยังไงหรือว่าเลี้ยงเหมือนตัวอื่นทั่วไปหรือว่ายังไง
อืม ครับสำหรับควายที่จะทำเข้าสนามนะครับก็อยากให้เกษตรกร หาข้อมูล ลักษณะเด่นจุดจุดแข็งจุดอ่อนของ ควายในสนามประกวดนะครับว่ามันมีลักษณะ ยังไงตาแต้มแก้มจ้ำ แล้วก็ ขาขาหน้าเป็นยังไง แล้วก็ช่วงท้ายลำตัว มันเป็นยังไงก็อยากให้หาข้อมูลไว้นะครับแล้ว
เอาง่ายคืออ่านเกณฑ์ก่อนเกณฑ์ที่เขาจะให้คะแนน
ใช่อ่านเกณฑ์ ครับ
แล้วก็เราก็ไปหาควายที่มีลักษณะ
ครับ
คล้ายๆ
ใช่
หรือว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับ งบประมาณเราด้วย
ใช่
ได้แค่ไหนเราก็เอาอยู่ในเกณฑ์นั้นก่อน
ครับก็เหมือนว่าเรามีความรู้แล้วพอเราไปถามในห้อยอย่างเงี้ย เราแบบเรามีความรู้ในห้อยเขาก็จะแบบโกหกอะนะโกหกแบบเออตัวนี้มันดีอย่างนู้นอย่างนี้นะก็เรามีข้อมูลอยู่แล้วเราก็หาตามข้อมูลเราดีกว่าครับ
ไม่ต้องไปเชื่อเขา
ใช่อย่างน้อยมันลดโอกาสพลาด
แล้วการเลี้ยงดู
ครับ
ควายที่จะเข้าสนาม
อ๋อควายสำหรับการเลี้ยงดูก็ ตอนเช้านะครับ ก็ปล่อยเขาออกไปเดินเล่นบ้างก็ได้นะครับ แล้วก็เตรียมหัวอาหารไว้ แล้วก็จะมีพวกหญ้าที่มีโปรตีนเยอะๆนะครับ เราก็บางคนเขาก็ ในสนามก็จะเห็นเขายัดหญ้ากันนะเนาะ
หมายถึงป้อนหญ้าระหว่างที่รอเข้าสนาม
ใช่ ใช่ครับก็ต้องหัดทำด้วย ก็ต้องมีป้อนหญ้ามีป้อนกล้วยมี เตรียมอาหารอะไรให้เขากินประมาณ
เพราะว่า เวลาอย่างเขาไปสนาม
ครับ
จากที่ครูไปถามมานี่ก็คือทำไมต้องป้อนทำไมต้องไอ้นี่เขาบอกว่า คือมันไม่กินเองเพราะว่ามันไปต่างสถานที่แล้วมันไปเจออะไรหลายๆอย่างมันจะไม่กินเองเราก็ต้องป้อนมัน
ใช่ ใช่ ใช่
ให้มันได้กินเข้าไปเพื่อที่จะให้มันดู สมบูรณ์เพราะว่าเขาตัดสิน ที่ความสมบูรณ์เนาะตรงนั้นน่ะ
ใช่ครับ เขาก็จะดูอ่ะช่วง เขาจะเรียกว่าสวะครับอยู่ตรง อันนี้ของควายว่าสวะมันเต็มไหม ท้ายมันเต็มไหมอย่างเงี้ยครับ
บ้านเฮาเอื้อนสวง
แมน
นะครับอันนี้ หลักๆเลยก็คือต้องให้มันเต็มให้มันดู smooth ก่อน
ใช่ครับ ก็มันเป็นการเตรียมก่อนเข้าสนามสัก3 เดือนครับที่ต้องอยู่ในโปรแกรมนี้ก็คือต้องทำให้มันเป็นมาตรฐานนะครับเป็นเส้น เป็นมาตรฐาน
ทำเป็นตารางไว้เลยเอาง่ายๆทำเป็นตารางแล้วก็
ใช่
ทำตามแผนที่
ครับ
วางเอาไว้
ก็คือต้องทำติดต่อกันทุกวัน ถ้าสมมุติว่าทำประมาณ5 วันแล้วพัก2 วันเงี้ยมันก็จะขาดช่วง
มันก็จะขาด นะครับ ทีนี้สุดท้าย จริงๆก็ วันนี้ก็ ขอขอบคุณฟอร์ดนะครับหรือว่าหมอฟอร์ดที่ได้มา ให้ความรู้แล้วก็เปิดฟาร์มแนะนำ สมาชิกต่างๆในฟาร์มซึ่งอาจจะยังไม่ครบเท่าไหร่วันนี้เพราะว่ารีบมานะครับเพิ่ง
ครับ
เลิกเสร็จจากงานก็เลยแวะมาเยี่ยมนะครับได้ข่าวว่าฟอร์ดปิดเทอมมาอยู่ฟาร์มก็เลยมาที่จริงแล้วนี่นะครับก็ มีแม่มีพ่อเนาะ
ครับ
นะครับซึ่งแม่ของฟอร์ดนี่ก็เป็นคุณครู ของผมนะครับก็สอนผมด้วยแหละแล้วก็สอนฟอร์ดด้วย ส่วนผมก็ได้มาสอนฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งเป็นทอดๆไปนะครับเป็นพ่อแม่พาทำ นะครับแล้วก็ส่ง ไปเรียนเกี่ยวกับ สัตวศาสตร์
ครับ
ที่กาฬสินธุ์นะครับก็ ได้ยินว่าไปอยู่ ขออนุญาตออกนามนะครับก็คือไปอยู่แพรวาฟาร์ม
ครับ
ไปฝึก
ไปฝึก
อยู่ที่นั่นนะครับก็เป็นคนอีกคนหนึ่งที่ ถือว่า เก่งพอสมควรนะครับทีนี้อยากฝากให้ฟอร์ดฝากว่า พี่น้องแถวใกล้ๆเนี่ยแถวโซนหนองหานอุดรหรือใกล้เคียงเรานี่
ครับ
สามารถติดต่อฟอร์ดนี่รับทำอะไรบ้างรับผสมเทียมหรือว่ารับ ดูแลรักษาสัตว์หรือว่าตรวจท้องอะไรยังไง
ครับ
ฟอร์ดเชิญเลย
ครับก็สำหรับ พื้นที่ในอำเภอหนองหานนะครับแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงอำเภอหนองหานก็สามารถเรียกหรือติดต่อได้นะครับทั้งผสมเทียม ทั้งโคกระบือแล้วก็ตรวจระบบสืบพันธุ์หรือตรวจท้องด้วยเครื่องอัลตราซาวด์นะครับ ครับ
แล้วก็มีแล้วเนาะเครื่องอัลตราซาวด์เพราะว่าตอนนั้นเคยมาถามครั้งหนึ่งบอกว่าตอนนั้น
ใช่ครับ
ผมยังไม่มีเลยครับครูว่าอย่างนั้นนะครับแล้วตอนนี้มีแล้วก็คือรับ ผสมเทียมทั้ง
ครับ
วัวและควาย
ใช่
แล้วก็ ตรวจท้องตรวจระบบสืบพันธุ์
ครับ
ต่างๆนะครับติดต่อได้ เดี๋ยวขอเบอร์ไว้ก่อน
ครับสำหรับท่านที่สนใจนะครับก็เบอร์ 0636567401 ครับหมอฟอร์ดครับ
ครับ พี่น้องก็แถว โซนหนองหานเนาะโซนใกล้ๆอำเภอหนองหานจังหวัดอุดรหรือว่าใกล้เคียงอยากติดต่อนี่
ครับ
คือรับนอกพื้นที่ก็ไป
ใช่
นะครับเพราะว่าเห็นอยู่ใน Facebook ก็ไปหลายที่แล้วนะครับไปดูแลไม่ว่าจะเป็น ควายคลอดก็ไป
ไป
สัตว์คลอดหรือว่าอะไรก็ไปหมดนะครับอันนี้ถือว่า
ครับ พวก สุขภาพพื้นฐานครับ
เป็นเกี่ยวกับเรื่อง หรือถ้าใครไม่ สงสัยอะไรก็โทรมาปรึกษาได้
ครับ ได้
อาการเป็นอย่างนี้อย่างนี้หมายความว่ายังไง
ครับ
ก็โทรมาปรึกษาได้ นะครับตอนนี้ก็ ขอขอบใจนะครับ หมอฟอร์ดนะครับที่ได้มา ให้ความรู้ในเรื่องของ การผสมเทียมการดูแลการถ่ายพยาธิหรือการเตรียมควายเข้าสนามอะไรต่างๆนะครับหวังว่าคลิปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้กับ พ่อแม่พี่น้องที่ได้มาดูมาชมหรือว่าใครอยาก แลกเปลี่ยนก็ลองคอมเมนต์มาได้หรือว่าใครอยาก สอบถามเรื่องอะไรก็ลองคอมเมนต์มาก็ได้เดี๋ยวจะมา ติดต่อหมอฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นข้อมูลที่ให้ไปก็ บางครั้งอาจจะถูกบ้างหรือว่า อาจจะยังไม่ถูกหรือว่าอาจจะ ยังไม่ตรง กับความคิดของใครหลายๆคนนะครับเพราะว่า มันเอาง่ายๆก็คือมันยังไม่มีสูตรตายตัวเนาะ
ใช่
มันยังไม่มีสูตรตายตัวที่จะ บอกว่าเลี้ยงแบบนี้นะค่อยถูกนะครับมันก็ขึ้นอยู่กับหนึ่งบริบทพื้นที่
ใช่
หรือว่าสภาพอากาศด้วยแต่ละที่ไม่เหมือนกันแต่ละที่ก็จะมีวิธีการเลี้ยงที่แตกต่างกันไปอันนี้ก็เป็นแนวทางให้พี่น้องไป
ครับ
ปรับใช้อีก
ใช่
แนวทางหนึ่งตรงนี้เรามีเราก็เอาไปใช้ตรงนี้เราไม่มีเราก็ เอามาเสริมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะครับสำหรับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับฟอร์ดอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ